สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่กับผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
สวัสดีค่ะ เราจะไปดวงจันทร์
จะไปแล้วอีกเจ็ดปี
แต่นะแต่
<laughs> เมื่อวานลองถามในเพจพี่นา เรื่องประเด็นนี้แหละที่ว่าไทยจะไปดวงจันทร์อีกเจ็ดปี
เออ ค่ะ
โอ้โห คอมเมนต์ล้นหลามมาก
เอางี้บอกท่านผู้ชมก่อนว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ สิ่งที่เราพยายามทำก็คืออ่านนะแล้วก็จะอ้างอิงเอกสารทางวิชาการทั้งของ
อืม
NASA ทั้งของ space dot com นะฮะแล้วก็เอกสารต่างๆที่ผู้รู้เนี่ยเขาเขียนไว้แล้วก็
ใช่
ให้ความเห็นในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ได้ยินมาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาท่านมีแผนการ จะส่งยาน ท่านไม่ได้บอกว่าจะไปลงดวงจันทร์นะคนละเรื่องกันท่านบอกว่าจะไปเข้าวงโคจรของดวงจันทร์
ไปบุญรอบดวงจันทร์
ไปหมุนรอบดวงจันทร์แล้วคนก็บอกว่าเอ๊ะ มันคืออะไร
แล้วไปทำไม
ใช่
ไปแล้วได้อะไร
เมื่อวานตอนพี่นาอ่านข่าวเนี่ยก็มีน้องนักข่าวไปสัมภาษณ์น้องเติ้ลน้องเติ้ลนี่ก็เป็นผู้ก่อตั้ง
Space
ใช่ space dot thailand นะซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากนะแล้วก็น้องเติ้ลนี่ก็เป็นเป็นเนิร์ดอะนะ
Thailand
<laughs> คือเป็นคนที่สนใจเรื่อง Space เรื่องอวกาศแล้วก็เว็บไซต์นี้โปรโมทให้เลยคืออ่านแล้วแบบสนุกนะสำหรับคนที่สนใจหรือไม่สนใจละอยากจะแบบรู้ก็ดีนะฮะน้องเติ้ลเนี่ยบอกว่าการจะส่งยานขึ้นไป
อืม
เพื่อที่จะอยู่ใน orbit หรือว่าวงโคจรของดวงจันทร์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากอีกต่อไปแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าอันนี้พี่นาพูดเองที่มันยากก็คือว่า ต้องตอบให้ได้ว่าเราอะ จะไปทำไมถ้าฟังจากท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าเพื่อที่จะ บอกชาวโลกว่าเราเนี่ย พัฒนาแล้ว
ฮะ
ยิ้มทำไม <laughs> แต่ว่าอาจจะมีที่มันมากกว่านั้นนะ
เดี๋ยว คือกำลัง คือกำลังงงว่าการไปดวงจันทร์เนี่ยมันมันบอกชาติอื่นว่าเราพัฒนาแล้วยังไงพี่นะ
ถ้าเป็นเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนที่สหรัฐช่วงนั้นเป็นสมัยประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดี
อืม
ส่งยานอพอลโล ไปดวงจันทร์จำกันได้ก็คือนีลอาร์มสตรอง
อืม
ใครยังไม่ได้ดูหนังเรื่องเอ่อเรื่องนี้ใน Netflix เพิ่งดูมาพี่นาเพิ่งดูมาที่ที่แล้วเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยเทคโนโลยีมันยังไม่ขนาดนี้ทุกอย่างเป็นอนาล็อกหมดนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ชาวโลกตื่นเต้นมากตอนนั้นเนี่ยก็คือช่วงสงครามเย็นมันเพิ่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองจอห์นเอฟเคนเนดีก็รับมรดก
อืม
มาต่อ
อืม
นะคะจากนายพลไอเซนฮาวร์ช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามเย็นก็ต้องเขาเรียกว่าประกาศศักยภาพศักดาของมหาอำนาจสองขั้วการเมืองของโลกก็คือสหภาพโซเวียตกับสหรัฐนะฮะแล้วไอ้ mission ไปดวงจันทร์เนี่ยมันก็คืออันหนึ่งที่จะบอกประชาชนคนอเมริกันว่าเราเนี่ยยิ่งใหญ่นะฮะเรามีตัวตนเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้
อืม
Space Station หรือว่าโครงการไปดวงจันทร์ของสหรัฐตอนนั้นมันก็เลยตอบสนองไอ้เป้าหมายตรงนี้ก็คือ ฉันคือชาติที่ยิ่งใหญ่
ฉันจะไม่ยอมให้สหภาพโซเวียตแซงหน้าด้วยการไปก่อน
ถูกต้องถูกต้องอันนั้นก็คือ เป้าหมายของการไปดวงจันทร์เมื่อห้าสิบปีที่แล้วแต่ถ้าเกิดเราไปดูเป้าหมายของการไปดวงจันทร์ ศตวรรษนี้ปีนี้เนี่ยมัน มันก็อาจจะยังใช่อยู่แต่มันมันเหมือนจะเทเทมาในเรื่องของ การไปเพื่อในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับประชาชน ตาดำๆอย่างเราที่อยู่บนพื้นโลก
หลายคนสงสัยเหลือเกิน
ค่ะ
ไปทำไม ไปแล้วได้อะไร เพราะว่าเขาเปรียบเทียบว่า ถ้าเราเอาโปรเจกต์เนี่ยมาพัฒนาระบบขนส่งให้ดีก่อนดีไหม
ไปได้มันก็ดีนะเพราะว่าไอ้เอ่อเท่าที่เท่าที่พี่อ่านมาเนี่ย ในอวกาศเนี่ย มันก็เป็นอนาคต ของ ของโลก นะแล้วก็ไปแล้วได้อะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้ว่าเราไปทำอะไร
อืม
คำถามคือตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้ว่าเราไปทำอะไร <laughs> แต่ประเทศที่เขารู้ว่าเขาไปทำอะไรเนี่ยเขาก็จะได้คำตอบ
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่า ไปแล้วได้อะไรเนี่ยพี่นาตอบไม่ได้เพราะว่า
เพราะเราไม่ได้เป็นคน
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอะไร
คิดไอเดียขึ้นมาว่าไป
เออจนกว่าท่านรัฐมนตรีจะบอกเราว่าเขาไปทำอะไร
อืมอ่ะแต่ประโยชน์มันก็เยอะนะ อย่างเช่นในหลายประเทศเนี่ยเขาก็ไปสำรวจดินหาแหล่งน้ำ
ใช่ ใช่
หรือว่าไปดูแร่เพื่อที่ว่าจะได้เป็นแร่ธาตุใหม่ๆมาใช้ในการผลิตหรือเปล่า
ทีนี้มันมีประเด็นว่าเราจะไปทำไมพัฒนาประเทศเราให้ดีกว่าคือมันต้องแยกเป็นสองประเด็น
อืม
แล้วแต่ว่ามันจะมาจบกันที่ว่าเราไปทำอะไรถ้าเกิดเราไปเพื่อที่จะบอกว่าเราเป็นประเทศพัฒนาแล้วเราคิดว่าไม่ต้องไปถึงดวงจันทร์ก็
แค่ทำถนนให้ดีก็บอกได้แล้วนะ
<laughs> ใช่ มีอากาศดีๆหายใจไม่มีฝุ่น สองจุดห้า
เออ
ขับไปไม่ตกหลุมเหมือนอยู่ดวงจันทร์
หรือทำรถไฟฟ้าให้ไปถึงต่างจังหวัด
ถูกถ้าเกิดไปเพื่อโชว์ว่าเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไปเพื่อสำรวจ หรือว่ามีภารกิจอะไรที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อการป้องกันภัยพิบัติอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของที่เรียกว่า Moon Economy คือเศรษฐกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอวกาศดวงจันทร์ดวงดาวอะไรพวกนี้อันนั้นก็น่าไปใช่ไหมเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดเราไม่ทำแล้วที่อื่นเขาทำหมดเนี่ยเราก็จะตกขบวน
ใช่
แต่ไม่ได้แปลว่าไปถึงแล้วก็ <laughs> พัฒนาแล้วมันไม่ใช่ไงอันนี้ก็
ปักธง
ถูก <laughs> อันนั้นคืออันนั้นคือจบนะ แต่ทีนี้ มันก็มาอยู่ที่ว่าถ้างั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตราบใดที่เรายังไม่ได้ยินว่าจะไปทำอะไรเนี่ยเราก็ยังตอบไม่ได้หรอกว่าเราควรจะไปหรือเปล่า
เมื่อวานในโซเชียลชอบมากเลย เขาก็เอาภาพถนนบ้านเราอะที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อน้ำขังอะแล้วก็บอกว่าไปทำไมเราถึงตั้งนานแล้วดวงจันทร์
มันมีสองประเด็นอันนี้เท่าที่อ่านมานะจาก NASA จาก space dot com เนี่ย คือเวลาเราพูดว่าไปดวงจันทร์เนี่ยเมื่อถ้าเกิดฟังที่ท่านรัฐมนตรีพูดเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าจะไปดวงจันทร์ ท่านบอกว่าจะส่งยานไปวงโคจรของดวงจันทร์การไปดวงจันทร์เนี่ย มันก็คือการลงไป แตะพื้นผิวดวงจันทร์ซึ่งตอนนี้มีแค่สามชาติที่ทำได้ก็คือสหรัฐนะแล้วก็สหภาพโซเวียตแล้วก็จีนประเภทที่ ส่งไปส่งไปแล้วพยายามลงไปแตะพื้นผิวดวงจันทร์ก็มีอีกหลายชาติที่ทำอย่างอิสราเอลอินเดียก็ยังทำไม่สำเร็จ ไกอีกอันหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีบอกก็คือไปที่เขาไปเป็น orbit ก็คือวงโคจรที่ท่านรัฐมนตรีพูดน่ะมันคืออันนั้นเพียงแต่เราไม่รู้ว่า แม้กระทั่งอีขึ้นไป orbit เนี่ยขึ้นไปทำอะไรก็ยังไม่รู้นะเอาเป็นว่าเรายังไม่พูดไม่ไม่พูดถึงท่านแล้วดีกว่าเอาเป็นว่าแบบจนกว่าเราจะรู้ว่าขึ้นไปทำอะไรเราถึงจะคุยได้ว่าควรจะไปหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าชาติที่แบบ กำลังอยากจะพัฒนาหรือไม่อยากพัฒนาอย่างเราเนี่ยมันจะไปไม่ได้เพราะว่ามันก็มีประเทศที่ประชากรเขายังยากจน ส่วนใหญ่ เขาก็พยายามจะเป็นเจ้าอวกาศเหมือนกันอย่างอินเดีย
อินเดียเนี่ยประเด็นคล้ายบ้านเราเลยพี่นาเพราะว่า
ใครยังไง
ตามโซเชียลในเน็ตเนี่ยก็พูดเหมือนกันว่าเราจะพัฒนาโครงการอวกาศไปทำไมในเมื่อคนยังยากจนถนนยังไม่ดี
เออ
น้ำประปายังไม่มีใช้ห้องส้วมก็ไม่มี
แล้วจะไปอวกาศทำไม
อืมเขามองว่าจริงๆแล้วอ่ะการพัฒนาความยากจนเนี่ยกับการเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมันดำเนินคู่ไปพร้อมกันได้คือเราไม่จำเป็นต้องรอให้
ไม่จำเป็นต้องรวยก่อนแล้วถึงไปอวกาศใช่ไหม
ใช่หรือไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาความจนให้หมดก่อนเพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยอาจจะคนก็อาจจะไปอยู่นอกโลกกันหมดแล้วก็ได้
ใช่อันนี้น่าสนใจเพราะว่าอินเดียเนี่ยเขามีโครงการอวกาศหรือว่า Space Program เนี่ยมาห้าสิบปีมาแล้วนะ
ใช่
เขาให้ความสนใจกับเรื่องของโครงการการสำรวจอวกาศมานานมากแล้วเขามีโครงการหลายโครงการแต่ว่าที่ล่าสุดเนี่ยก็คือไอ้ที่ส่ง ยานที่เรียกว่า
จันทรายา
จันทรายานสองนะคะเคยส่งจันทรายานหนึ่งขึ้นไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงจันทรายานสองจันทรายานสองนี่ก็เป็นยานที่อินเดียเขาคิดค้นขึ้นเองนะคะแล้วก็ mission ของมันเนี่ย
Mission เนี่ยคือเขาตั้งใจจะไปสำรวจทางวิทยาศาสตร์
อืม
คือตัวยานเนี่ยตอนแรกที่มันพอไปถึงดวงจันทร์ปุ๊บเขาจะไปหมุนอยู่รอบวงโคจรแล้วก็จะถ่ายภาพ
เออ
ภาพพื้นผิวภาพอะไรเพื่อค้นหาแหล่งน้ำ
เออ
ตามวิทยาศาสตร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายเขาอะเขาคือจะต้องส่งยานเล็กลงมาสำรวจ
คือในยานจันทรายานสองเนี่ยมันจะมียานเขาเรียกเป็น lander อีกตัวหนึ่งก็คือยานที่เขาจะเป็นตัวลูกเนี่ย
ใช่
พอไปใกล้ๆพื้นผิวดวงจันทร์แล้วจะปล่อยเพื่อที่ให้มันลงไปพื้นผิวดวงจันทร์แล้วมันก็จะไปสำรวจ
มันจะใกล้มากขึ้นได้ข้อมูลที่มากขึ้น
ใช่ใช่แต่ปรากฏว่า ตอนนั้นก็แบบว่าตื่นเต้นกันมากนายกนเรนทราโมดีนี่ก็ลุ้นมากนะว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะถ้าทำได้จะเป็นชาติที่สี่
ใช่
นะต่อจาก
ต่อจากจีน
จีนนะที่สามารถทำได้จีนนี่ก็ส่งไปบ่อยนะไปรู้สึกปีที่แล้วไปอีกฟากหนึ่งของดวงจันทร์ด้วย
ไปด้านมืด
ใช่ไปด้านมืด
ยานเขาชื่อฉางเอ๋อ
เออด้านด้านมืดของเรา ทีนี้ทีนี้อินเดียเนี่ยเขาก็เขาก็ลุ้นปรากฏว่า จันทรายานสองเข้าไปอยู่ใน orbit สำเร็จนะคะแล้วก็เข้าใกล้ ดวงจันทร์มากขึ้นเรื่อยๆพอใกล้สักประมาณสองกิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าก็ปล่อยยานลูกออกมา ยานวิกรมเนี่ย ที่จะเป็นยาน lander เพื่อที่จะให้ลงไปพื้นผิวได้สำรวจได้ละเอียดขึ้นปรากฏว่ามัน crash
ก็คือตุบ
มันตุบ
ภาษาชาวบ้านเรียกตุบ
มันตุบ <laughs> แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันนะก็ก็เรียกได้ว่าเป็น เป็น mission ที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเอายานลูกเนี่ยลงไปบนพื้นผิวดวงจันทร์ แต่เขาบอกว่า ก็ไม่ได้เป็นความล้มเหลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอันที่หนึ่งเนี่ยอินเดียก็ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในทางอวกาศ แล้วก็ไอตัวที่หมุนหมุนอยู่ก็คือไอจันทรายานสองเราเช็คเมื่อสักครู่เนี่ยจาก space dot com เนี่ยมันก็ยังอยู่นะครบรอบหนึ่งปีไปเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ก็คือยังทำภารกิจอยู่
ยังทำภารกิจแล้วเขาบอกว่าไอยานจันทราสองของอินเดียเนี่ยจาก space dot com เขาบอกว่า มันยังทำงานได้ perfect มากก็คือถ่ายรูป image ต่างๆของดวงจันทร์เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็คิดว่ามันยังสามารถทำหมุนรอบดวงจันทร์ต่อไปได้อีกประมาณเจ็ดปีจนกว่าพลังงานมันจะหมดแล้วมันก็จะหลุดไป
อืม ก็ success นะพี่นะ
ก็ success ก็ถือว่า success ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าที่ถ่ายมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่เขาบอกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันหมุนรอบดวงจันทร์ไป สี่พันสี่ร้อย รอบ
อืม
มันก็คงเห็น เอ่อ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์อะไรบางอย่างซึ่งเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้แล้วก็ที่สำคัญคืออินเดียเนี่ยถ้าไปดู Space Program เขาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการเอาเทคโนโลยีด้านอวกาศเนี่ยมาแก้ไขปัญหาในประเทศ ภัยพิบัติทางธรรมชาติ
อืม
เรื่องของการ
การสื่อสาร
สื่อสารเออเออ
อินเทอร์เน็ตให้มันเข้าให้เข้าถึงในพื้นที่ยากจนมากขึ้น
เออ ถูกถูก
ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นการแก้ปัญหาความยากจน
มันก็มันก็ลบภาพจำว่าการขึ้นไปอวกาศ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นประเทศที่แบบ
ประเทศพัฒนาแล้วประเทศร่ำรวยเท่านั้น
เออใช่ประเทศที่ ยังไม่พัฒนาหรือว่าประเทศที่แบบอยากจะ ใช้เทคโนโลยีขึ้นมาแก้ไขความยากจนเนี่ยก็สามารถขึ้นไปได้เช่นเดียวกันอีกประเทศหนึ่งที่พยายามไปเอธิโอเปียใช่ไหม
อืม เอธิโอเปีย
เออ
โอ้ยที่นี่นี่คือ คนยังขุดดินทำคุกกี้อ่ะพี่นาแต่คือเขามีโครงการอวกาศนะที่นั่น
เหรอ
เอธิโอเปียเนี่ยจริงๆเริ่มโครงการอวกาศมาหลายปีแล้วฮะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยล่าสุด
อืม
ล่าสุดเพิ่งจะมีดาวเทียมดวงแรกของประเทศก็จะคล้ายๆอินเดียว่าดาวเทียมเนี่ยก็จะช่วยในการสื่อสารช่วยให้อินเทอร์เน็ตช่วยให้สัญญาณโทรศัพท์ดีขึ้น
เออ อืม
คล้ายๆกันว่าโครงการเนี่ยช่วยแก้ความแก้ปัญหาความยากจนเหมือนกัน
ของเราก็มีส่งดาวเทียมไปเยอะนะแต่แต่แต่ก็จริงๆแล้วส่วนตัวเองพอได้ยินเนี่ย แค่ติดนิดเดียวก็คือไม่รู้ว่าขึ้นไปทำอะไรแค่นั้นเองอะ
อืมส่วน
ถ้ารู้ว่าขึ้นไปทำอะไรเนี่ยเราก็คงจะแบบ
แล้วก็
ตื่นเต้นมากกว่านี้
<laughs> จริงก็ที่คนสงสัยกันก็เพราะประเด็นนี้แหละว่า ไปแล้วไปทำไม
ใช่ คืออันที่หนึ่งก็คือว่าก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบร่ำรวยแล้วถึงจะขึ้นไปได้นะคะเพราะว่าหลักการทฤษฎีเนี่ยมันก็สามารถ ทำได้ถ้าเกิดสิ่งที่มันขึ้นไปแล้วไปทำเนี่ยมันสามารถกลับมาแล้วทำให้ประเทศเรามันมันมันหลุดออกจากอะไรบางอย่างได้เลยใช่ไหม
อืม
ที่เวลาเราคอมเมนต์บอกว่าไปทำไมเพราะว่าแบบว่าถนนเรายังผุขาดอยู่เลยอันนั้นก็จริงแต่ว่าต้องกลับไปที่พี่พูดแต่ตอนแรกมันต้องรู้ว่าเขาไปทำอะไรถ้าถ้าขึ้นไปเพื่อโชว์ว่าตัวเองพัฒนาแล้วไม่ต้องไปแต่ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วมี mission ชัดเจนว่าเราจะทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะกลับมาเนี่ยอันนั้นนะโอเค
เมื่อวานมีคนเปรียบเทียบดีมากเขาบอกว่า มันก็เหมือนเลี้ยงลูกว่าเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงลูกให้อ่านและเขียนได้ก่อนแล้วก็ค่อยไปสอนว่าจะปั่นจักรยานยังไงคือเราสามารถ ทำหลายๆอย่างคู่กันไปได้เพียงแต่ว่าเป้าหมายมันต้องชัดเจนว่าเราทำอะไร
ปัญหาตอนนี้ก็คือเป้าหมายเราไม่ชัดเจน
มันไม่ชัดเจน
<laughs> ไม่รู้ขึ้นไปทำอะไรเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย เอ่ออย่างที่ลิตเติ้ลบอกเนี่ยมันก็มีกรณีประเทศหนึ่งที่น่าสนใจที่พี่ไปมาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วคือเวลาเราบอกว่า เรายังไม่มีเงินเรายังจนอยู่เนี่ยไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำไมเนี่ย
อืม
เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วพี่ไปรวันดาครั้งแรกเลยนะตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าประเทศไทยเนี่ยอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยเร็วมากเท่าไหร่น่าจะ สามจี อยู่มั้ง
อืม
อืม รวันดาตอนนั้นเขามี สี่จี เว้ย
อืม
แล้วเป็นประเทศแบบว่าเพิ่งจะผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาพี่นาจำได้ว่าขับไปขับรถไปแบบออกไปนอกเมืองหลวงนิดนึงก็มีคนแบบว่าแต่งชุดพื้นเมืองนะแบบ ตากแดดกันเดินแล้วก็นั่งขุดไอ้ ไอ้
ดิน
ดินริมถนนน่ะ โอ้ก็นาก็ถามคนขับรถว่าเขาขุดทำอะไร เขาขุดฝังไฟเบอร์ สี่จี จ้า
อืม
เออ แล้วไปที่ไหนก็อินเทอร์เน็ตแรงมากจ้ะทั้งๆที่คนก็แบบว่ายังดูเป็นแบบติดดินพื้นบ้านอะไรอยู่เนี่ยคือผู้นำของของรวันดาคือพอล
เออ อืม
กากาเม่เนี่ยเขาคิดว่าการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยอันหนึ่งที่มันทำได้ก็คือการให้เทคโนโลยีถึงชาวบ้าน
อืม
โดยไม่จำเป็นต้องรอว่าอยู่จะมีบ้านปูนมีแอร์มีอะไรแล้วถึงต้องมีอินเทอร์เน็ตเออนึกออกมาคืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกับน้ำประปาเหมือนกับไฟฟ้าเหมือนกับอะไรอย่างเงี้ยและในอนาคตอวกาศมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน
อืมอยู่ต้องมีทีวีก่อน อืม แล้วมันก็จะช่วยเพิ่มการจ้างงานด้วย
ถูก
ทำให้คนมีงานทำมากขึ้น
สรุปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ขัดว่าเราจะไปดวงจันทร์แต่ว่าเราอยากรู้ว่าไปทำอะไรใช่ไหมเราอยากรู้ไปทำอะไรแค่นั้นเองทีนี้ถ้าดูอินเดียเนี่ยเอออินเดียก็น่าสนใจเพราะว่าเขามีเขาเรียกเป้าหมายค่อนข้างชัดเจน
จะไปก็ดีแล้ว ใช่
เกี่ยวกับเรื่องของการสำรวจอวกาศเขาถึงมี Space Program เนี่ยมาห้าสิบปีที่แล้ว อันที่สำคัญที่เราอยากพูดเนี่ยคือเรื่องของเศรษฐกิจ ตอนแรกเนี่ยของอินเดียมันก็มีเรื่องชาตินิยมด้วยนะเพราะว่าแถวนั้นก็ยังแข่งต้องเบ่งกล้ามกับปากีสถานกับอะไรอยู่เนี้ยแข่งเรื่องนิวเคลียร์ก็ต้องแข่งเรื่อง
อืม
space ด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราไม่พูดเรื่องนั้นนะพูดเรื่องเศรษฐกิจเขาบอกว่าช่วง สี่ห้า ปีหลังเนี่ยเทคโนโลยีด้านอวกาศในอินเดียเนี่ยมันค่อนข้างได้รับความสนใจมันมีบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ประโยชน์ความรู้เทคโนโลยีด้านอวกาศมันมีคำว่า Moon Economy ด้วยนะ เศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์อะไรเงี้ยเออวันหลังต้องไปไปนั่งอ่านแล้วมาดูเพราะว่าอันนี้ก็เรื่องใหม่สำหรับเรามากนะ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่ามูลค่าของธุรกิจอวกาศตอนนี้ทั่วโลกมันเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะตัวเลขที่เราหามาเนี่ย สามแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ก็คือว่าในอนาคตเนี่ยการขนส่งทางอวกาศเนี่ยมันจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะอย่างตัวสถานีอวกาศอะพี่นา
อืม มันดีกว่า Grab ใช่ไหม
ก็คือ <laughs> มัน <laughs> ต้องใช้พลังงานใช้อะไรเยอะกว่าแล้วก็อย่างบนนั้นนะที่เขามีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่อะมันก็ต้องขนส่งใช่ต้องขนส่งข้าวของขนส่งอาหาร
ไอ เอส เอส เออ
ซึ่งอินเดียเนี่ยเขาเล็งจุดนี้ว่าอนาคตเนี่ยเขาอยากจะเป็นเป็นฮับ
อืม
ในการขนส่งราคาถูกรู้ไหมครับว่าทำไมอินเดียถึง ต้องการจะเป็นเจ้าแห่งการอันนี้
ไม่รู้
เพราะว่าภูมิศาสตร์คืออินเดียอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรพอดี
เออฮะ
และทีเนี้ยพอ
เราก็อยู่เส้นศูนย์สูตร
เราทำได้พี่นาอันนี้อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคือเวลาเขายิงยานอวกาศขึ้นไปอ่ะยานมันจะต้องไปโคจรรอบโลกก่อน
ใช่ไหม เออ เออ
ปุ๊บแล้วมันก็ค่อยส่งพลังงานข้ามไปไปไหนก็ตามไปดวงจันทร์ไปอะไรก็ตาม
เอามาเอาใหม่ดิทำไงนะ
คืออันอันนี้เป็นโลก
เออเอาลงมาเออ
มีโลกพอดี เวลาเรายิงยานขึ้นมาเนี่ย
เออ
ปุ๊บเนี่ยยานมันจะต้องหมุน หมุนโคจรก่อนแล้วมันค่อยไปตามจุดหมายต่างๆทีเนี้ยถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ย
เออ อ๋อสหรัฐมันอยู่
เนี่ย มันอยู่มันอยู่เหนือ
ข้างบนใช่ไหม
วงวงตรงเนี้ยมันจะน้อยกว่าแต่ว่าถ้าเป็นอินเดียเนี่ยเขาอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตรพอดีวงที่หมุนมันจะมากกว่าซึ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่ายิ่งวงยิ่งกว้างพลังงานส่งยิ่งเยอะ
เออ อ่า
มันก็เลยเป็นข้อได้เปรียบที่อินเดียเนี่ยได้เปรียบประเทศอื่น
อ๋อไม่น่าเวลาสหรัฐเขายิงเขาต้องไปเลือกที่ยิงที่มันอยู่ใต้ๆลงมานิดหนึ่งป่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งอินเดียเนี่ยเขาเล็งจุดนี้ว่าเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของประเทศเขาถ้าอนาคตเนี่ยเขาทำได้เนี่ย เงินไหลมา
อ๋อในทางภูมิศาสตร์เนี่ยไทยก็เหมาะใช่ไหมเหมือนกันเราเวลาเราพูดว่าเรามีสนามบินสุวรรณภูมิอะไรใช่ไหมเออ
เหมาะ ใช่
เออในทางภูมิศาสตร์ประเทศไทยมันก็ได้เปรียบหลายประเทศนะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้แค่นั้นเองว่าเราจะไปทำอะไร
เหมือนอินเดียเลยที่เขาชัดว่าฉันจะเป็น อวกาศราคาถูกนะมาใช้บริการฉันสิเหมือนสายการบิน
อืม
low cost อะพี่นา
อวกาศราคาถูก
ถูกกว่าที่อื่น
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้การขึ้นไปอวกาศมันก็ไม่ได้แพงเหมือนแต่ก่อนนะมันมีเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยใช่ไหมที่มีคนถามมาป่ะ
ใช่ฮะมีคุณไปดวงจันทร์
ต้องบอกว่าท่าน ท่านแฟนเพจที่น่ารักอ่า
ท่านแฟนเพจแฟนเพจถามมาว่าไปดวงจันทร์แบบเนี้ยใช้งบเท่าไหร่บ้างครับมีตัวอย่าง
ไปหามาป่ะ
ของโครงการ Neil Armstrong ฮะโครงการอพอลโล
โอ้ยนั่นมันห้าสิบปีที่แล้วอันนั้นมันก็ต้อง
ห้าสิบปีที่แล้วคือแพงมากนะพี่นา
แพงสิเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมัน คือ ราคาเนี่ยมันไปเปรียบเทียบกับห้าสิบปีไม่ได้หรอกห้าสิบปีที่แล้วค่าเงินอันที่หนึ่งใช่ไหมอันที่สองเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยยิ่งยิ่งมันไม่มีเนี่ยมันยิ่งแพงไง
อืม อืมแต่ขนาดห้าสิบปีที่แล้วนะใช้ไป
เท่าไหร่
เขาเทียบว่าถ้าเป็นเทียบกับปัจจุบันนะจะใช้ไป สามจุดห้า ล้านล้านบาท
ก็แพงนะ
แพง
แต่นั้นมันห้าสิบปีที่แล้วอะแล้วก็มันเป็น
อืม
first mission to the moon
ตอนนี้ต้องถูกกว่า
ต้องถูกกว่าเพราะว่าคือแบบไปหาดูอ่านเอกสารเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้แพงเหมือนแต่ก่อน
อืม แต่อาจจะแพงนะเพราะเพราะว่าเป็นบ้านเราจัดซื้อไงพี่นา <laughs> ราชการอาจจะแพงนิดนึง
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะสรุปสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราคุยต่อเยอะไม่ได้หรอก
อืม
จนกว่าเราจะรู้ว่า mission เราคืออะไร
ส่วนใหญ่เขาก็จะสงสัยว่านั่นแหละพี่นาว่าไปทำไมไปแล้วมันจะช่วยให้ประเทศดีขึ้นยังไงช่วยให้คนจนจนน้อยลงหรอช่วยลบหนี้ที่เรามีหรอ
มันก็ช่วยได้นะ
อืม
ถ้ากลับไปอย่างที่พี่บอกนะถ้าเกิดเราสำรวจเสร็จแล้วเราเอาสิ่งที่เราสำรวจได้เนี่ย มาใช้ให้มัน
ให้เกิดประโยชน์
ให้เกิดประโยชน์เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเหมือนที่หลายที่เขาทำกันใช่ไหมมันก็มันก็อันนี้พูดในทางทฤษฎีเนี่ย มันมันทำได้ใช่ไหมเพียงแต่ว่าก็ต้องรู้ว่าไปทำอะไรนี่พูดกี่รอบแล้วอะ
<laughs> เพราะว่าเราก็นั่นแหละเราก็เดากัน
ที่น่าสนใจเนี่ยก็คืออินเดียเนาะอินเดียนี่แบบตอนนั้นเนี่ยตอนที่เขาพัฒนาใหม่ๆเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยจริงๆถ้าห้าสิบปีที่แล้วก็ไอ้ Space Agency เขาก็ตั้งพอๆกับตอนที่อเมริกาส่งนีลอาร์มสตรองไปดวงจันทร์เหมือนกันนะฮะตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายของอินเดียในการที่จะเป็น มหาอำนาจทางอวกาศเนี่ยก็คล้ายๆ กับสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาในขณะนั้นเพราะอินเดียก็ประเทศใหญ่
อืม
นะแล้วก็อินเดียเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็นอาณานิคมของอังกฤษมาก่อนมันก็จะมีเรื่องของความรู้สึกแบบอยากจะแสดงว่าฉันก็สามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้หลังจากได้รับเอกราชเพราะฉะนั้นจุดเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยเอ่ออย่างที่เราบอกเนี่ยเป้าหมายของการไปดวงจันทร์เนี่ยมันมันสมัยก่อนเนี่ยมันคือเรื่องนี้โดยตรงเรื่องของการประกาศว่าตัวเองเป็นมหาอำนาจตัวเองยิ่งใหญ่ตัวเองพัฒนาแล้วนะคะแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการขึ้นไปเพื่อใช้ข้อมูลแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีในการมาพัฒนาปากท้องชีวิตประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารการแพทย์ทางไกลอะไรพวกนี้นะ
แต่ว่าถ้าไปเรื่องที่นะเสนอว่าไหนๆไปแล้วเนี่ยเอาคนไปเหยียบเลยพี่นาประเทศไทยได้จารึกในประวัติศาสตร์แน่ <laughs> เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้มีคนแค่สิบสองคนนะที่เคยได้ไปเหยียบ
มีใครบ้างนอกจากนีลอาร์มสตรองแล้วมีใครอีก
อยู่ในทีมเดียวกันหมดเลยโครงการเดียวกันของสหรัฐหมดเลย
ก็โครงการอพอลโล
ใช่เป็นสิบสองคนที่เคยไปเหยียบดวงจันทร์
แปลว่านอกเหนือจากคนอเมริกันแล้วยังไม่มีใครได้เหยียบดวงจันทร์เลยเหรอ
ยังไม่มีค่ะ
เพราะว่าของสหภาพโซเวียตของจีนที่ไปเนี่ยมีมีเฉพาะยาน
ใช่
แต่ว่าไม่มีคนอยู่ในยานส่งยานไปแล้วก็ในยานก็จะมีไอ้โรเวอร์ก็คือไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ตัวที่ไปสำรวจหุ่นยนต์ใช่ไหม
ตัวหุ่นยนต์ อืม
หุ่นยนต์สำรวจพื้นผิวดวงจันทร์แต่ว่าประเภทไปเหยียบดวงจันทร์เลยเนี่ยมีแต่คนอเมริกันเท่านั้น
อืม เพราะฉะนั้นถ้าไทยจะเล่นใหญ่สุดๆนะต้องเป็นคนที่สิบสามนะ
แล้วเราจะส่งใครไปดี
<laughs> ก็ต้องส่งคุณอเนกได้แหละไปจริงๆต้องส่งน้องคนนั้นไปนะน้องน้องสเปซเออน้องเติ้ล
น้องเติ้ล เออใช่
อืม
น้องเติ้ลนี่เก่งมากเออเก่งมากใช่
ใช่
เอาล่ะก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจว่าถ้าเราจะไปแล้วเราต้องเล่นใหญ่
ใช่ต้องไปแล้วต้องเหยียบเลย
เราต้องส่งคนไปด้วย <laughs> แต่ว่าเรื่องคุณสมบัติของคนที่จะไปอวกาศนี่น่าสนใจ พี่เพิ่งดูหนังของ Netflix เรื่อง Armstrong เนี่ย มันมีเหตุผลหนึ่งที่เขาเลือกนีลอาร์มสตรองเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะแกเป็นคนที่ emotionless อะ คือไม่ไม่มีไม่ดราม่าไม่แสดงอารมณ์เป็นคนที่แบบไม่ฟูมฟายไม่เสียใจไม่ดีใจไม่อะไรทั้งสิ้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนที่จะขึ้นไปอยู่ใน
อ่า
สภาพบรรยากาศที่มันไม่ใช่โลกเนี่ยมันต้องเป็นคนมนุษย์อีกแบบหนึ่งที่แบบมันต้องแบบว่า
อืม
ต้องไร้อารมณ์อะ
อืม
เพื่อที่ว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะมันจะไม่มันจะไม่ฟูมฟายตกอกตกใจดีใจ
จะไม่แพนิค
แพนิค
จนแบบปฏิบัติการล่ม
บ้าเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออนี่มันคุณสมบัตินี้น่าสนใจมากนะเป็นตอนนั้นเขาคัดเลือกหลายคนปรากฏนีลอาร์มสตรองได้เป็นหัวหน้าทีมเพราะเหตุผลนี้
เออเพิ่งรู้ว่ามี
ม
เหตุผลีเบื้องหลังก็นึกว่าต้องเก่งหรือว่าต้องมีความเชี่ยวชาญอย่างเดียว
ไม่ไม่เก่งเก่งเนี่ยสมมติเก่งเท่ากันหมดเลยลิตเติ้ลกับพี่แบบได้แบบความเก่งเท่ากันแต่ว่าพี่เป็นพวกแบบไร้อารมณ์เป็น
อืม
control อารมณ์ได้ดีลิตเติ้ลเป็นพวกแบบว่าเห็นอะไรก็ดีใจตื่นเต้นสมมติอะลงไปดวงจันทร์เสร็จแล้วเป็นคนขี้ตื่นเต้นเนี่ยเห็นแล้วแบบว่า
อืม ช็อก
panic ทำไงอะใช่ไหม เออนี่มันเป็นเหตุผลที่น่าสนใจมากที่มันอยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีๆว่าจะส่งใครไป
อืมเพราะว่าภารกิจอวกาศมันเสี่ยงมากนะ
เออ
นั้นกดดันหลายเรื่อง
เปลี่ยนใจใหม่ว่าจะส่งใครไปถ้าเกิดเมืองไทยจะเล่นใหญ่
คนไร้อารมณ์เหรอ
ไปดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ